สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเซเว่นนะครับผมจากลินนี่ทีมนะครับผู้พัฒนาบอท Discord ของบอทตัว School Life นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่าแล้วก็แนะนำระบบใหม่ ซึ่งก็คือระบบสุ่มกาชายศนั่นเองอ๋อแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือบอทของเรานั้นเปลี่ยนจาก prefix กลายเป็น slash command แล้ว ซึ่งบางคำสั่งก็อาจจะยังใช้ prefix ได้อยู่ แต่ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปลองใช้ slash command ดูนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนตั้งค่าแล้วก็แนะนำระบบใหม่คือระบบสุ่มกาชายศนั่นเอง สุ่มกาชายศยังไงมันก็เหมือนการสุ่มกาชายศทั่ว ๆ ไปในเกมที่เราเคยเล่นนะครับ ที่เราเกลือกันบ่อยๆ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ระบบของเราจุดเด่นก็คือมีการใช้ตังจากคาสิโนหรือว่าตังจากบอทอันบริบโบสคือบอทตัวนี้นะครับ จะให้สมาชิกในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นั้นใช้ตังของอันบริบโบสเนี่ยเป็นตัวจ่าย เป็นสิ่งที่ใช้จ่ายในการสุ่มกาชานะครับผม เราก็สามารถตั้งค่าเงินได้ด้วยว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่ในการจ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยในการสุ่มนะครับผม โอเค พูดมาอาจจะยังไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพอะไรอะ <laughs> ไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าให้ดูเลยดีกว่า โอเค อย่างแรกเลยก็ต้องเชิญบอทเข้ามาก่อนนะครับผม บอทมีบอท2ตัวก็มีบอท School Life แล้วก็บอทอันบริบาโบนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็มาดูก่อนว่าการตั้งค่ายศและบทบาทเนี่ยที่สำคัญนี่ต้องค่าอะไรต้องมีอะไรบ้าง ที่สำคัญนะครับผมบอทยศบอทเนี่ยครับผมจะต้องมีผู้ดูแลนะครับ แล้วก็การตั้งค่าทั่วไปเลยนะครับ ที่จำเป็นต้องมีในแต่ละเซิร์ฟบอททุกตัวจำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนยศตรงนี้ก็คือผมจะเอายศตัวนี้ครับยศทดสอบเข้าไปในกาชา ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือยศบอทนี้ต้องสูงกว่ายศที่จะอยู่ในกาชาครับ เพราะว่าบอทจะเป็นคน add ยศตัวนี้ให้ครับผม ในที่นี้ผมก็มีทดสอบกับ VIP 2 ยศขั้นตอนที่ 1 ก็คือการขั้นตอนเริ่มต้น start นะครับ ก็ใช้คำสั่ง drop นะครับผม drop slash ครับผม drop แล้วก็ start นะครับ ก็คือคำสั่งที่ 2 ตัวนี้นะครับ คลิกไปทีนึงแล้วก็ enter ได้เลยครับจากนั้นระบบก็จะแจ้งบอกว่าคุณได้ตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้ว ก็อย่าลืมเชิญบอทคาสิโนมาด้วยนะขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้คำสั่งเพิ่มเงินนะครับ ไม่ใช่คำสั่งเพิ่มเงิน แต่ว่าเป็นคำสั่งกำหนดเงินหรือกำหนดเงินในคาสิโนเนี่ยที่จะใช้จ่ายในการสุ่มกาชาหนึ่งครั้งนะครับ ว่าเราจะตั้งไว้เป็นราคาเท่าไหร่ โอเคคำสั่งที่ต้องใช้ก็คือคำสั่ง drop แล้วก็ <coughs> เรามาดูตรงนี้ดีกว่า กดตรงนี้นะครับผมปึ๊บมันจะมีคำสั่งใช่ไหมครับ ทั่วไปเลยเรามาเลือกดูตรงคำสั่ง drop drop แล้วก็ money นะครับผม โอเค แล้วก็จากนั้นข้างหลังนี้เราจะให้ใส่เป็นค่าเงินนะครับ ในที่นี้ในเซิร์ฟผมจะให้จ่ายเพียง 100 ในการสุ่มหนึ่งครั้ง เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วบอทก็จะแจ้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ บอกว่าให้ใช้คำสั่งถัดไปได้เลย นั่นก็คือคำสั่งเพิ่มยศเข้าไปในกล่องกาชานะครับ ผมจะเพิ่มยศ 2 ยศก็คือยศ VIP แล้วก็ยศทดสอบนะครับ วิธีการเพิ่มก็ง่ายเพียงแบบง่ายนิดเดียวก็ใช้ slash แล้วก็ drop นะครับผม drop role แล้วก็แท็กยศที่จะเอายัดในกาชา นั่นก็คือยศ VIP เพิ่มเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมจะเพิ่มไปอีกยศหนึ่งก็คือใช้คำสั่งเดิมนะครับ drop role นะครับผม แล้วก็ เอายศ ทดสอบไปนะครับผม เมื่อตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้น เราก็สามารถสุ่มกาชาได้เลยไหม อันนี้ยังไหมครับ เพราะว่าเราต้องเชื่อมต่อบอทคาสิโน ของเราเนี่ย บอท Unbelievable เนี่ย กับบอท School Life เนี่ย เชื่อมต่ออนุญาตให้มันเข้าถึงทรัพยากรใน Discord ในเซิร์ฟเวอร์ของเราได้ก่อน แล้วถ้าเราไม่เชื่อมต่อมันจะเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวมาดูกันสมมติว่ามันจะเป็นคำสั่ง airdrop นะครับ airdrop นะครับ ก็คือ airdrop นะครับ เป็นคำสั่งในการสุ่มยศ นะครับ ก็คือสุ่มยศในกาชาที่มีนะครับ ผมจะลองใช้คำสั่งนี้ดูนะ โอเค แสดงว่าตัวนี้เรายังไม่ตั้งค่าหรือว่าเรายังไม่เชื่อมต่อบอทเข้ากับเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือคือการให้บอทตัว School Life เนี่ยเข้าถึงทรัพยากรในเซิร์ฟเรา วิธีการแก้ก็ง่ายๆเลยก็คลิกตามที่ลิงก์ ผมแปะลิงก์ไว้ในนี้แล้วนะครับผมก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ปุ๊บจากนั้นมันก็จะมาโผล่มาที่ หน้า ไอเว็บของ Unbelievable นะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมล็อกอินนะครับ ในที่นี้ผมล็อกอินเสร็จแล้ว จากนั้นก็เลือกเซิร์ฟที่เราจะเอาเข้ามานะครับ หรือว่าเซิร์ฟที่เราจะ ให้อนุญาตเข้ามาเข้าถึงทรัพยากรได้นะครับ ย้ำนะครับเราต้องมี permission ที่เป็นแอดมินด้วยนะครับผมในที่นี้ผมเลือกเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็กด ยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันการเข้าถึงข้อมูล เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดไปได้เลย เมื่อเสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่งสุ่มกาชาใหม่นะครับผม drop นะครับปึ๊บ รอครับผม สุ่มกาชา1ปึ๊บ ผมสุ่มไป100 บาทนะครับ แล้วผมก็ได้ยศทดสอบมา แล้วผมจะได้ยศตรงนี้ตรงไหนก็มาดูตรงที่ตัวผมครับ ตอนนี้ผมยังไม่มียศนะ แล้วทีเนี้ย ยศที่น่ะจะถูกส่งมาทาง Messenger ส่วนตัว นั่นก็คือตรงนี้นะครับ นี่ครับที่ส่งมาล่าสุดเลย เราสามารถเอาคีย์นี้ไปให้ใครในเซิร์ฟเวอร์แลกก็ได้นะครับ แล้วผมจะแลกให้ดู ก็กด Copy เลยครับง่ายดีครับผม แล้วก็ไปเซิร์ฟที่เราจะทดสอบนะครับ วิธีการแลกคีย์ก็ง่ายนิดเดียวครับผมก็ slash อะไรล่ะครับ <laughs> slash kdrop นะครับผม เป็นคำสั่งแลกคีย์ต่อจากนั้นก็ใส่คีย์ตามหลังแล้วก็กด enter ครับผม คีย์นี้เราจะไปขายต่อกับเพื่อนก็ได้ หรือจะไปให้แฟนหรือจะให้ใครก็ได้นะครับ เขาก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับ เมื่อทำการแลกเสร็จสิ้นก็จะทำการแลกบทบาทเสร็จสิ้นนะครับ ดูนะครับ จากนั้นบอทก็จะ add ยศให้เรานะครับ เรามาสุ่มอีกทีนึงดีกว่าว่าดวงผมจะ ดีแค่ไหนนะครับ ปึ๊บ สุ่มทีนึง ผมถือว่าผมดวงดี ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่สามารถสุ่มได้ติดต่อกัน ในที่นี้ผมมียศนี้แล้วนะครับ ผมก็เอาไปให้คนอื่นแลกได้นะครับ ตรงนี้ ผมจะเป็นว่าผมปิดการ อธิบายไว้ตรงนี้ดีกว่า ส่วนลิงก์ต่างๆ หรือ การเชิญบอทลิงก์เชิญบอทเนี่ยผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอทคาสิโนหรือบอท School Life นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไป ติดตาม Discord ของเราด้วยนะครับ เอาไว้รับทราบข่าวสารต่างๆ ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับผม ถ้าผมผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนผมเซเว่นก็ ขอไปแล้วนะครับ